สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับวันนี้ครับลูกค้าผมพามาชมนะครับเป็นชุด ตู้โชว์พร้อมกับเคาน์เตอร์วางทีวีนะครับหรือว่าเป็นชุดสำหรับวางทีวีตู้โชว์ด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นสีเสี้ยนดำนะครับไม้สักแท้ทั้งเซตเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสไตล์เป็นทรงแบบสวยมากนะครับเป็นสไตล์แบบยุโรปนะครับคุณลูกค้า ต้องบอกว่าสวยแล้วก็ไม้ดีด้วยนะครับเป็นไม้สักแท้ทั้งหมดเลย มาประกบกันวันนี้สามชิ้นครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ขนาดกันก่อนเลยนะครับ detail ขอเป็นตู้โชว์ก่อนแล้วกันนะครับนะในเซ็ตก็จะมีตู้โชว์สองใบซ้ายขวาแล้วก็เคาน์เตอร์ตรงกลางนะครับตู้โชว์ก่อนเลยนะครับความลึกหน้าถึงหลังเนี่ยผมตีไปหกสิบเซนนะครับยาวรวมซ้ายขวารวมบัวเนี่ยอยู่ที่แปดสิบครับสูงรวมจากบนสุดถึงล่างเลยชิ้นเดียวเลยนะครับหนึ่งชิ้นเนี่ยสองเมตรสิบเซนนะครับแล้วก็ตัวบนมาพร้อมกับอ่าเขาเรียกว่างานแกะ ลายนะครับเนี่ยครับอันนี้คือแกะแกะในไม้เลยนะอย่างแต่อย่างตัวนี้โอเคดอกตัวนี้มาแปะครับลูกค้าเพื่อว่าเพิ่มความสวยงามให้กับตู้นะครับแล้วก็เป็นไม้สักโชว์ลายทำลายสีเสี้ยนดำนะครับต้องบอกว่าลายเสี้ยนสวยมากนะครับแล้วก็สเปคตัวนี้คือไม้หนานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตรงนี้มีลิ้นชักสองอันนะครับใส่เป็นมือจับหอยสีทองนะครับนี่ครับ อันนี้ชั้นด้านในคุณลูกค้าดูครับนี่คือกรอบไม้ตัวลิ้นชักนะครับซ้ายขวาไม้หนามากเนี่ยครับคุณลูกค้าเกือบเกือบหนึ่งนิ้วครับความหนานะต้องบอกว่าหนามากนะครับตัวจริงก็ลูกค้าสะดวกมาเที่ยวชมได้เลยนะครับหน้าร้านผมเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับด้านล่างขาก็สวยมากครับแกะในไม้เหมือนกันนะครับเป็นไม้หนาแล้วก็เป็นงานแกะเข้าไปในตัวไม้เป็นนูนออกมานะครับเหมือนสามมิตินะครับ มาเคาน์เตอร์กลางเคาน์เตอร์กลางนะครับความลึกอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับยาวรวมอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบอ่าหนึ่งเมตรหกสิบเซนขออภัยครับคุณลูกค้าหนึ่งเมตรหกสิบนะครับยาวสูงรวมอยู่ที่เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับมาพร้อมกับลิ้นชักสี่ลูกนะครับที่ติดมือจับสีทองคือลิ้นชักนะครับเหมือนกันครับสเปคดึงออกมาคุณลูกค้าเนี่ยไม้หนามาก แล้วไม้แท้หมดนะคุณลูกค้าข้างในผมการันตีเลยนะครับไม้แท้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับ ดึงออกมาด้านใน ตรงกลางนะครับมาพร้อมกับช่องวางของหรือว่าวางเครื่องเล่นซีดีนะครับได้แล้วก็ด้านหลังจะให้เราเจาะเป็นรูสายไฟออกด้านหลังก็ได้นะครับลูกค้าแจ้งได้เลย นะครับลายสวยมากครับคุณลูกค้าเนี่ยครับเป็นสีเสี้ยนดำนะครับโชว์ลายไม้ของไม้สักเลยไม้หนา คุณลูกค้าลองดูนะครับเนี่ยคือคือขอบไม้นะครับ เป็นนิ้วครับคุณลูกค้าความหนานะตัวนี้ต้องบอกว่างานตัวนี้จะไม้ค่อนข้างหนาเดี๋ยวผมขอให้ดูอีกใบหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นทรงกระจกรูปวงรีครับสวยมากนะครับเปิดมาด้านในนะครับก็มีชั้นนะครับสองชั้นหนึ่ง สองนะครับรวมข้างล่างก็จะเป็นสามนะครับแต่จริงๆจะเรียกว่าสองชั้นสามช่องครับคุณลูกค้าแต่ชั้นเนี่ยด้านในก็สามารถถอดได้ด้วยนะครับก็คือสามารถลูกค้าจะใส่เป็นของชิ้นใหญ่ ยกตัวอย่างว่าสูงเต็มแบบนี้คุณลูกค้าชั้นเนี่ยยกออกได้เลยนะครับชั้นเนี่ยยกออกได้นะครับภายใน ก็ประมาณนี้อันนี้คืองานภายในตู้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดู เนี่ย ราคานะครับคุณลูกค้าตัวตู้โชว์ก่อนคู่ละ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับคู่ละ สามหมื่นสองพัน บาทก็จะตกอยู่ที่ประมาณหลังละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับคู่ละ สามหมื่นสองพัน บาทครับตู้โชว์นะครับตัวกลางเคาน์เตอร์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับสีเสี้ยนดำนะครับทั้งเซ็ตก็ลูกค้าลองถ้าชอบทั้งเซ็ตก็ซื้อยกเซ็ตได้ครับคือตู้โชว์คู่ละ สามหมื่นสองพัน นะครับตัวกลางอีก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทหรือว่าลูกค้าชอบเฉพาะตู้เฉพาะตัวกลางเคาน์เตอร์ก็ซื้อแยกได้นะครับเราจำหน่ายแยกอยู่แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตวนให้ดูด้านหลังนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สงสัยนะครับด้านหลังนี่ครับคุณลูกค้า ไม้แท้ทั้งหมดนะครับเนี่ยครับไม้สักแท้ทั้งหมดเลยอันนี้คือด้านหลังตู้โชว์นะครับนะครับอันนี้ใบใน ด้านหลังเคาน์เตอร์ก็เช่นกันครับไม้แท้ทั้งหมดครับคุณลูกค้าการันตีเลยนะครับท่านใดชอบก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับที่เพจร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับ ร้านเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับหรือว่าติดต่อสอบถามทางเบอร์ก็ ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม แปด เจ็ด หก หนึ่ง ห้า นะครับ เพจร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาคุณลูกค้าทักมาได้เลยนะครับจะมีแอดมินดูแลตอบกลับอยู่ตลอดนะครับ ก็ชอบก็แคปรูปแล้วก็สอบถามมาได้เลยครับเป็นชุด วางทีวีพร้อมตู้โชว์สไตล์ยุโรปนะครับสีเส้นดำตัวนี้ก็แจ้งมาได้เลยครับวันนี้ประมาณนี้ครับผมฝากด้วยเลยท่านใดที่ชอบงานไม้งานไม้สักนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเลยคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆเดี๋ยวผมลงคลิปแบบนี้เป็นประจำนะครับลูกค้าจะได้ไม่พลาดชมคลิปหรือว่าชมงานไม้แบบนี้เป็นประจำนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับลูกค้าก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับขอให้ท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ